กามินเคลียร์ชัดประเด็นดราม่าวอนให้เกียรติลั่นมาไทยเพราะว่ารักชาลี หลังจากกรณีแน็กชาลีออกมาประกาศแยกย้ายกับกามิน ไม่ได้คุยกันมากว่า 2 อาทิตย์แล้ว รับว่าเสียใจกว่าแฟนคลับเป็นร้อยเท่า จากนี้จะไม่ขอมารับผิดชอบอะไรแทนอีกแล้ว ปรากฏว่างานนี้กามินโดนทัวร์ลงอย่างหนัก แบบสารพัดข้อหา ทั้งเรื่องที่ว่ามีแฟนอยู่ที่เกาหลี เรื่องตั้งครรภ์ และข้อหาที่ว่ากามินเป็นคนทำให้บ้านแน็กไฟไหม้ล่าสุดกามินก็ขอชี้แจงผ่านไลฟ์และมีล่ามภาษาไทยช่วยแปล โดยแจกแจงเคลียร์เป็นข้อๆดังนี้ เรื่องการตั้งครรภ์ไม่จริงแน่นอนค่ะ อยากให้ชาวเน็ตทุกคนอย่าพูดอะไรที่มันเป็นเท็จแบบนี้เลย และเรื่องมีแฟนยืนยันว่าไม่จริง ที่มาอยู่ไทยก็อยู่แค่ที่คูบอน ไม่เคยไปเจอผู้ชายคนอื่นที่ไหนและข่าวลือว่าบ้านแน็กไฟไหม้ที่มีคน inbox และ DM ไปหาจำนวนมาก โดยกล่าวหาว่ากามินเป็นคนทำให้ไฟไหม้ ไม่จริงเลย เพราะคนที่ไปเจอสถานที่เกิดเหตุก็คือกามิน ถ้าเป็นคนทำก็คงโดนตำรวจจับไปแล้ว ซึ่งกามินมาไทยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อทำงานอย่างเดียว แต่มาเพราะความรักล้วนๆเลย อยากให้คนไทยให้เกียรติกันหน่อย อยากให้รู้สึกแย่ไปกว่านี้นอกจากนี้กามินยังทิ้งท้ายด้วยว่าทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นและทำไปนั้นตนจะไม่เสียใจย้อนหลัง และขอบคุณแน็กชาลี ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีกามินในวันนี้ อย่างไรก็ตามทางทีมงานของเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ